หินไม่ชวนนนมารอตั้งนาน 555
โอ้โห ไม่สามารถเล่นดีกว่านี้ฮะ เอาเป็นไรอ่ะ มันเป็นอะไร ไปกันดีกว่า ไม่รอละใครมาช้าก็ เรื่องเขาไม่รอละ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ว่าจะไลฟ์กินโชว์อยู่หมูกระทะน่ะ เดี๋ยวนะมันไม่อ่านหรอ
แฮ่แฮ่แฮ่
เอ้าทำไมขึ้นในค่ายแดงไม่ได้อ่ะเสียงอ่ะมันเป็นอะไรอ่ะ มันเป็นอะไร ทำไมมันขึ้นค่ายแดงไม่ได้อ่ะ ทำไมอ่ะ